ก็ตอนนี้แมนยูของผมนะครับดาวซัลโวสูงสุดของทีมผมแล้วก็จะมีอยู่ 2 คนเนาะก็เป็นทางด้านแอนโทนีนะครับ กับทางด้านมาคอสแรชฟอร์ดครับ17 ประตูนะแล้วก็แอนโทนีนี่ 15 ประตูนะเดี๋ยวดูซิว่าแผนการเล่นของผมนะครับทำยังไงให้แมนยูนี่กลับมายิงประตูได้เยอะนะโดยเฉพาะทางด้านแอนโทนีแล้วก็แรชฟอร์ดนะครับเป็นดาวซัลโวของทีมแล้วก็ลีกสูงสุดณตอนนี้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบคลิปการเล่นเกม SOCCER MANAGER 2023 เช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากที่ผมได้คุมแมนยูนะ แล้วก็ปัจจุบันนี้คุมไปประมาณ 1 ใน 3 ของฤดูกาลนะครับ ประมาณสัก 12-15 นัดนะ รวมทุกรายการนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าตอนนี้นะครับทีมแมนยูผมเป็นยังไงบ้าง อย่างต้นคลิปที่เกริ่นไปก็คือทางด้านแอนโทนีกับมาคอสแรชฟอร์ดนี่ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าผมใช้แผนและแท็กติกยังไง จึงทำให้แมนยูนี่ สามารถครองตำแหน่งจ่าฝูงได้นะครับตอนนี้แล้วก็ทำให้มาร์คอสแรชฟอร์ดกับแอนโทนีเนี่ยเป็นดาวซัลโวของทีมแล้วก็ลีกได้นะครับ แล้วเหมือนเดิมนะฮะก่อนเราจะคลิปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับทั้ง2หลักเหมือนเดิมครับทั้งเพจ Facebook เกมนะที่ก็สตรีมเกม Soccer Manager เป็นหลักนะครับแล้วก็ YouTube นะครับ CKJS Channel นะครับ ก็ตอนนี้ผมจะมีจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับก็อย่างที่เห็นในหน้าจอเกมตอนนี้นะ ตอนนี้ของผมเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน 3.1.9 นะครับของตัวเกม Soccer Manager เนาะแต่ที่ผมได้ไปสำรวจมานะครับ ในแอป Play Store นะครับของเกม Soccer Manager 2023 เนี่ย ตอนนี้นะครับที่ผมเห็นก็คือ มัน เป็นการอัปเดตครั้งล่าสุดก็คือวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 นะครับแต่ว่า เป็นการอัปเดตที่แก้บั๊กต่างๆของตัวเกมทั่วไปนะไม่ได้เกี่ยวกับการอัปเดตตัวข้อมูลของตัวเกมที่แบบว่า มีรายชื่อนักเตะหรือโค้ชอะไรเพิ่มเติมเนาะแต่ที่ผมเห็นเนี่ยคือเป็นการแก้บั๊กทั่วไปนะครับแล้วก็ ตัวเวอร์ชั่นเนี่ยของเกมณตอนนี้นะครับใน Play Store เนี่ย ของผมนะฮะที่มันขึ้นอยู่เนี่ยมันขึ้นเป็นแค่เวอร์ชั่นนะครับ 3.1.7 นะครับแต่ตอนนี้ที่ผมเล่นเนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่น 3.1.9 นี่ผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นการปัญหาของเวอร์ชั่น ที่มันโชว์ผิดหรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆเนี่ย ของตัว Play Store เนี่ยมันเป็น 3.1.7 นะแต่ว่าที่ผมเล่นเข้ามาเนี่ยเวอร์ชันมันเป็น 3.1.9 นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคลาดเคลื่อนอะไรตรงไหนนะแต่ว่าเวอร์ชันของตัวเกมที่ผมเล่นกับเวอร์ชันในแอป Play Store เนี่ยไม่ตรงกันนะเพราะว่าเวอร์ชันที่มันอัปเดตล่าสุดก็คือ 11 พฤษภาคม 2566 นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะตัวเกมอาจจะมีการอัปเดตให้เราล่วงหน้าแต่ว่าตัวฐานข้อมูลเกมใน Play Store เนี่ยอาจจะยังไม่อัปเดตนะอันนี้คือแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะเผื่อใครจะเห็นว่าทำไมเวอร์ชัน ที่ผมเล่นน่ะมันเป็น 3.1.9 นะครับแต่ว่าเวอร์ชันใน Play Store ของ Android มันเป็นแค่ 3.1.7 ก็เลยมาแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยครับ ก็ฝากดูคลิปที่ผมทำหลังสุดด้วยนะก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของครอบครัวนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องผมต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับ พวกของก่อนนะครับ พวกรับได้ทั่วไปนะอันนี้ก็คือเราเข้าเกม login เนี่ยก็ประมาณ4ชั่วโมงครับก็มากดสุ่มนะ พยาบาลเหรียญทองแล้วก็เงินเขียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับทีมแมนเชสเตอร์กับผมนี่แข่งมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับในลีกนะครับ12นัดชนะ9เสมอ2แพ้1ครับยิงได้32ประตูเสีย9นะครับ ประตูรวมบวกได้เสียนี่ก็ประมาณ23ประตูนะครับแล้วก็29คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลเลยนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลอาร์เซนอลเชลซีนะครับเนี่ยตั้งแต่ฟอเรสต์ฟอร์มแรงมากเลยเนาะวิลล่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ฟอร์ม drop ไปเยอะนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อันดับ9เป็นสเปอร์นะลีดที่10พาเลซ11วูฟ12เวสต์แฮม13เลสเตอร์14เอเวอร์ตัน15ฟูลแลม16นะครับ บอร์นมัธ17ไบรตัน18เซาท์แฮมป์ตัน19แล้วก็เบรนท์ฟอร์ด20นะครับ สำหรับ ที่ผมเสมอ2ทีมนะครับแล้วก็แพ้1ทีมเนี่ยจะเป็นการเสมอกับทีมใหญ่นะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนเนาะที่แพ้1ทีมก็จะเป็นแพ้อาร์เซนอลนะครับ แต่เป็นการแพ้ที่รูปเกมถือว่าสูสีนะแต่ว่าเรานี่จบสกอร์ไม่คมเองนะครับ ส่วนแมตช์ที่เสมอ2แมตช์นี่จะเป็นการเสมอกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าเป็นการเสมอที่ต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลนี่เขาเล่นดีกว่านะครับแต่ว่า line up ของเราเนี่ย ทางผู้รักษาประตูเราดีกว่านะแต่วันนี้เป็น bug นะครับมันขึ้น error นะฮะ แล้วก็อีกเสมออีกนัดหนึ่งก็จะเป็นการเสมอกับเชลซีนะครับสังเกตได้ว่าผมเสมอกับทีมใหญ่2ทีมอย่างเชลซีกับอาร์เซนอลไอ้ครับเชลซี กับลิเวอร์พูลเป็นการเสมอในบ้านนะครับ โดยแมตช์ที่เสมอกับเชลซีนี่ผมรู้สึกจะยิงนำไปก่อนด้วยซ้ำไปนะอ๋อขอไปครับ โดนนำไปก่อนด้วยนะครับแล้วก็กลับมาตีเสมอได้นะครับแล้วก็ จบด้วยการเสมอใส่2-2นะครับ จริงๆ line up ตรงนี้มันต้องขึ้นนะแต่ว่าเกมน่าจะ bug นะมันให้เราไม่เห็นนะครับว่าเรตติ้งทีมเราเท่าไหร่เห็นแต่ของฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเค ที่เหลือก็ผลงานถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะในลีกนะครับรวมถึงบอลถ้วยนะฮะแล้วก็แชมป์ยูฟ่า ยูโรปาลีกด้วยนะครับสำหรับยูฟ่ายูโรปาลีกของแมนยูผมนะในฤดูกาลนี้นะครับเริ่มต้นมานะ ก็ชนะ3นัดรวดนะครับแต่ว่าจะมีบางนัดนะครับที่คือเรานำไปแล้วแหละ แต่ว่า มาโดนแบบว่าท้ายเกมโดนยิง2ประตูอะไรประมาณนี้นะครับ ไปไหนซะแล้วนี่นะครับ ชนะ3นัดรวดครับยิงได้9เสีย3ประตูนะครับจริงๆไอ้3ประตูที่เสียนะมันเป็นจังหวะที่มันไม่น่าเสียด้วยซ้ำไปนะบางทีเรานำ 4-0 แต่มาแผ่วปลายช่วงท้ายเกมนะประเดินโดนตีไข่แตกมา2ลูกก็เลยทำให้เราเสีย clean sheet ไปนะครับก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันดับดาวซันโวนะครับณตอนนี้นะในพรีเมียร์ลีกก็เป็นของ 2 กองหน้าตัวรุกของทีมเราก็คือแอนโทนีกับมาคัส แรชฟอร์ดในลีกยิงไป 15 ประตูนะครับแอนโทนี นี่นะครับเป็นในลีกล้วนๆเลยนะครับไม่มีบอลถ้วยเลยนะครับนี่ สถิตินะนี่นะครับ15 ประตูในบอลลีกนะลงไป 12 นัดตัวจริงนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลงไป 3 นัดตัวจริงยังยิงไม่ได้นะครับ ส่วนทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดครับก็เป็นอันดับ2ในซันโวพรีเมียร์ลีกนะครับยิงไป 11 ประตู รวมทุกรายการนี่ยิงไป 17 ประตูแล้วนะครับถือว่าเป็นนักเตะตัวรุก ที่ฟอร์มดีมากๆเลยครับคนหนึ่งในทีมเลยนะ 17 ประตูนี้ได้มาจากในพรีเมียร์ลีก 11 นะครับแล้วก็ยูฟ่ายูโรปาลีก 6 ประตูนะครับสำหรับมาคัส แรชฟอร์ด เดี๋ยวผมจะพาไปดูแท็กติกที่ผมใช้ณปัจจุบันตอนนี้นะหลังจากผ่านไปทั้งหมดประมาณ 13-14 นัดนะครับนี่นะฮะจะสังเกตว่าแอนโทนีผมเนี่ยเป็นร่างเป็นสีส้มนะครับแล้วก็มาคัส แรชฟอร์ดร่างเป็นสีส้มนะอันนี้ไม่ใช่ร่างพิเศษหรือว่าร่างทองหรือว่าตัวพิเศษนะครับก็คือเราจับนักเตะนะครับมาเล่นในตำแหน่งที่เขาไม่ถนัดครับ ก็คือทางด้านแอนโทนีเนี่ยเขาจะเป็นตำแหน่งตัวรุก ฝั่งขวานะครับ หรือว่ากองหน้าซ้ายขวาได้หมดเนาะ ที่เขาถนัดนะครับถ้าเราจับมาเนี่ยกองหน้าซ้ายขวาก็จะเป็นรูปสีปกตินะไม่ติดสีส้มนะครับนี่นะฮะ นี่ฮะตัวรุกฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งหน้าเป้า AMFC นะ หรือ AMC เนี่ยเขาจะเป็นสีส้มนะก็คือจะเป็นตำแหน่งที่นักเตะเล่นได้นะครับแต่ว่าจะไม่ถนัด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านักเตะคนนั้นจะฟอร์มไม่ดีกับสไตล์การเล่นที่เราปรับลงไปนะ ส่วนสไตล์การเล่นของแอนโทนีนะที่ทำให้ฟอร์มเขาดีขนาดนี้นะก็เป็นทางด้าน นี่นะครับที่ผมใช้เลยนะ แป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมไปเลือกนักเตะอ่ะ ผมใช้เป็นสไตล์กองหน้าตัวต่ำนะครับเดี๋ยวผมจะแปลอันนี้ให้ดูนะว่าถ้าเป็นกองหน้าตัวต่ำคืออะไรจริงๆคลิปพวกนี้ผมแปลไปหมดแล้วนะครับว่าสไตล์นักเตะแต่ละคนถ้าแปลเป็นไทยแล้วหมายความว่ายังไงบ้างจริงก็เป็นศัพท์ฟุตบอลทั่วไปนะครับเดี๋ยวแปลอีกรอบเนาะ นี่นะครับ สำหรับสไตล์ของทางด้านแอนโทนีนะครับ ก็เป็นกองหน้าตัวต่ำเนาะถ้าแปลเป็นไทยก็นอนลึกไปข้างหน้านะก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับก็ชอบที่จะเก็บบอลไว้ในช่องระหว่างกองกลาง ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ และแนวรับนะและเชื่อมโยงกับเพื่อนร่วมทีมหรือเลี้ยงบอลนะครับสำหรับสไตล์ของกองหน้าตัวต่ำนะที่ผมใช้กับทางด้านแอนโทนีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับเป็นทางด้านมาคัส เรชฟอร์ดนะครับ เรชฟอร์ดจริงๆแล้วเขาเป็นนักเตะที่ ถนัดตำแหน่งนะครับก็คือกองหน้าด้านข้าง อย่างเงี้ย AMR AML เล่นได้นะครับกองหน้าซ้ายขวาได้หมด แล้วก็หน้าเป้า ก็เล่นได้นะครับแต่ว่า จุดหรือสไตล์การเล่นที่เขาถนัดที่สุดแล้วก็ระเบิดฟอร์ม การเล่นที่ดีก็คือตำแหน่งนี้ที่ผมใช้อยู่นะฮะก็เป็น AMC นะครับ สไตล์การเล่นที่ผมใช้ก็จะเป็นทางด้าน Support Striker นะ เดี๋ยวดูซิว่า Support Striker สำหรับมาคัส แรชฟอร์ดจะหมายความว่าอย่างไงนะครับ มาดูกันนะครับ ก็แปลเป็นไทยก็สนับสนุนกองหน้านะ เล่นในแนวรับของกองหน้าตัวหลักนะครับ พุ่งลงลึกเพื่อเชื่อมโยงการเล่นและโจมตี กรอบเขตโทษเมื่อบอลกว้างอันนี้คือแปลตรงตัวนะ อาจจะใกล้เคียงหรือว่าทับศัพท์บ้างขออภัยนะครับก็จะประมาณนี้นะ ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่คอย support 2คนนี้ก็จะเป็นซานโชนี่ก็เป็นทางด้าน support striker เหมือนกับทางด้านลัคคัสเรดฟอร์ดนะครับ อีดิกเซนกับวันเดอร์เบกนี่ผมให้เล่นเป็น box to box นะ ทั้งที่ทางด้านวันเดอร์เบกเนี่ยเป็นสไตล์ playmaker นะครับ ผมให้เล่น box to box เนาะ ส่วนทางด้านอีริกเซนนี่เขาจะเป็นสไตล์ที่ถนัดก็คือจะเป็นทางด้าน playmaker เหมือนกันนะ แต่ผมปรับให้เล่น box to box นะครับ แล้วก็คาเซมิโร่นะครับ เป็น ball midfielder นะ ก็ให้เล่นสไตล์ที่เขาถนัดไปเลยนะ อันนี้ใน save ของผมนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันหรือฟอร์มการเล่นน่ะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้แต่ละ save แต่ละเครื่องนะครับ ไม่ได้ตายตัวว่าเล่นแผนแบบผมแล้วมันจะดีนะ อันนี้คือยกตัวอย่างมาให้ดูว่าเป็นเคสตัวอย่างว่าแผนแบบนี้ที่ผมใช้กับแมนยูใน save และในเครื่องผมมันโอเคนะครับ ที่เหลือนะครับ วิงแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นทางด้านชอดาโลนะครับ Defense Center 2คนครับกองกลางนะครับกองหลังตัวกลางนะขออภัย ก็จะเป็นสไตล์แบบว่า ball playing defender นะครับ ซึ่งศัพท์เหล่านี้เพื่อนๆสามารถหาดูได้จากช่องผมนะ ผมทำให้หมดแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ แล้วก็นักเตะ11ตัวจริงของผมที่ลงนะครับ ผมจะเน้น perfect นะครับ แล้วก็เคมีปานกลางทั้งหมดนะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่มีใครเคมีในทีมเนี่ยหรือนักเตะส่วนตัวที่ต่ำกว่า 94 ส่วนมากจะเป็น 100 แล้วก็ 94 ทั้งหมดนะครับ ส่วนนักเตะที่ผมดึงเข้ามาเสริมนะ2คนนะก็เข้ามาเสริมที่ว่า ขาดตำแหน่งที่ support แล้วก็เคมีไม่ดีกับทีมเนาะก็อย่างเช่นซูซ่าครับคนนี้ โจเซฟซูซ่านี่ผมดึงมาฟรีนะ เป็นสไตล์ ball playing midfielder นะครับ ก็เป็นตำแหน่งเอาไว้ทดแทนกับทางด้านคาเซมิโร่นะครับ อันนี้ผมได้มาฟรีนะ แล้วก็มีเคมีที่เหมาะสมปานกลางกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อีกคนหนึ่งที่เอามาเสริมนะครับ ก็จะเป็นทางด้านคนนี้นะฮะ ดึงมาจากตลาดซื้อขายฟรีเหมือนกันนะครับ เอเมอร์สันนะครับ เป็นสไตล์แบบว่า playmaker เนาะ แต่ผมก็จะให้เขาเล่นพวก MC แล้วก็ AMC ก็ได้นะ เป็นนักเตะที่เคมีเหมาะสมปานกลางกับทีมเหมือนกันนะครับ เอาไว้ support นะครับ แล้วก็สไตล์หนึ่งที่ผมเอามาใช้ในทีมนะก็ ถ้าเกิดทางด้านคาเซมิโร่โดนใบเหลืองหรือว่ามีอาการเหนื่อยล้า แล้วก็มาร์ติเนสเนี่ยยังฟิตอยู่ ผมก็ขยับทางด้านมาร์ติเนส ขึ้นมาเล่น DMC แทนนะ เพราะว่าผมเคยลองขยับมาแล้ว สถิติในการเล่นของเขาในตำแหน่ง DMC เนี่ยช่วงเปลี่ยนแผนในแท็กติกอะเรตติ้งเขาก็ดีนะครับ ไม่ได้ตกไปจากที่เคยเล่นตำแหน่ง กองหลังตัวกลางเลยนะครับ หรือไม่ก็อีกเคสหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นทางด้านอีริกเซนหรือวันเดอร์เบกติดใบเหลืองหรืออาการอ่อนล้า ผมก็จะขยับ คาซิฟิโลขึ้นมาเล่นตรงนี้นะครับ MC เล่นไปสไตล์ box to box เหมือนที่วันเดอร์เบกเล่นแหละนะฮะ แล้วก็ขยับทางด้านมาร์ติเนสขึ้นมาเล่น DMC นะครับแล้วก็เปลี่ยนทางด้าน วิกตอร์ลินเดเลิฟลงมาหรือว่ากองหลังตัวอื่น ที่เป็นเซนเตอร์ฮาฟลงมาแทนนะในกรณีที่นักเตะติดใบเหลืองหรือมีอาการอ่อนล้าจากตำแหน่งอื่นๆนะครับ ก็มาแจ้งให้ทราบนะสำหรับสไตล์ที่ผมเล่นในณปัจจุบันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมผม ส่วนแผนการเล่นนะครับ General ตอนนี้ผมใช้แบบว่าเล่นเต็มพื้นที่นะ Very Defense นะ การส่งบอลก็แบบ normal พอนะครับ เน้นตามคำสั่งนะครับ work rate ก็ความขยันก็ธรรมดานะครับ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่ต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วนทางด้าน Attack นี่ก็เน้นบอลสั้นนะครับ โจมตีด้านข้างสไตล์ก็คือเป็น mix หมดเลยนะ ก็คือทำทุกอย่างครับ mix นี่ก็คือโจมตีด้านข้างสองข้าง ซ้ายขวาด้วยตรงกลางด้วยนะครับ แล้วก็กองหน้านะครับ เน้นยิงทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับ การขึ้นเกมชั้นด้านข้างคือ play every cross เข้าไป build up play ก็คือ normal นะครับ at counter attack ผมไม่ได้ใช้นะ ในเซฟมาตอนนี้ที่ผมใช้ในเซฟของ Manchester United นะครับ Defense all over hard high no normal นะครับ โอเค ผมขอแปลหน้านี้ให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ตรง general นะครับ เพื่อนๆจะได้ทราบกันว่าหมายความว่ายังไงบ้าง ก็สำหรับหน้านี้นะครับ เอาง่ายๆ แปลตรงตัวเลยเนาะ ก็การเล่นครับ ก็คืออันแรกก็คือแบบกว้างนะครับ แล้วก็การโจมตีเน้นแบบAttack style นะคือเป็นการป้องกันเป็นหลักนะ การส่งบอลก็แบบปกตินะครับ ความลื่นไหลของการสร้างเกมก็คือเล่นแบบมีระเบียบวินัยเนาะ อัตราการทำงานหรือความขยันก็ปกตินะ ไม่ต้องขยันมาก ก็ความคิดสร้างสรรค์แทบจะไม่ได้ใช้คือเล่นแบบระมัดระวังนะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆศัพท์นี้เป็นศัพท์เกี่ยวกับเน้นบุกไหมนะครับ ก็ดูในแผนที่ได้นะฮะ Very Defense ก็เน้นสีแดงเป็นหลักนะครับ ถ้าเป็น Defense ธรรมดาก็สีแดงตรงกลางสนามครึ่งหนึ่งเนาะ ถ้า normal ก็จะครึ่งๆนะครับ ระหว่างรุกกับรับนะครับ ถ้าเป็น Attack ขึ้นมาหน่อยก็จะสีเขียวก็จะเยอะนะ แต่ถ้าเป็น Very Attack เลยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ ณ ตอนนี้ผมใช้แบบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิด ระหว่างการแข่งขันนะครับ แผนมันโดนจับทางได้ หรือว่าฟอร์มมันไม่ดีเหมือนนัดก่อนๆเนี่ย หรือว่าช่วงพักครึ่งนะ หรือจะเป็นช่วงไหนก็ได้ที่เรารู้ตัวแล้วว่าสถิติในการยิงประตูเรามันน้อยลง คู่ต่อสู้มีโอกาสยิงมากกว่า โดยส่วนตัวนะครับ ผมก็จะปรับ ตรงนี้นะครับ ให้เป็น mix นะครับ จาก passing style บอลสั้นเนาะ แล้วก็จาก attack style จาก mix เนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นโจมตีด้านข้างสองข้างนะครับ แต่ถ้าเกิดปรับแล้วมันยังไม่ดีขึ้นนะครับ ผมก็จะมากลับมาเล่นแบบเดิม แล้วก็จะมาปรับ จากกองหน้ายิงทุกครั้งที่มีโอกาสเน้นในกรอบนะครับ แล้วก็ การขึ้นเกมทางด้านข้างก็เน้นในกรอบเหมือนกันนะครับ ที่ผมปรับเคยปรับก็อยู่ 2 อย่างนี้นะครับ ที่ใช้มาอยู่จนถึงประมาณสัก 12-13 นัดนะตอนนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ ยกเว้นวันนั้นนะที่ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นเริ่มต้นเป็นแบบนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบการเล่นของทีมแล้วก็นัดที่ผ่านๆมาเนาะไม่ตายตัวนะครับ แต่ว่ายืนพื้นก็ประมาณนี้แต่ที่ไม่ยุ่งเลยก็คือจะเป็น General กับ Defense ตอนนี้ไม่ได้ยุ่งนะครับ ยุ่งแค่ Attack อย่างเดียวนะ แค่ 4 จุดนะครับ โอเค นี่นะครับ ส่วนนักเตะที่ผมไม่ใช้เลยนะ ก็จะเป็นนักเตะที่ได้ทำการขายล่วงหน้าไปแล้วนะครับนี่ แม็กควายนี่ก็ขายล่วงหน้าไปแล้วนะ เพราะว่าแม็กควายนี่เป็นนักเตะที่เคมีแย่นะผมเลยไม่เอาเลย แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ก็ไม่เอาเหมือนกันนะเคมีแย่นะครับ ส่วนนักเตะที่ผมกำลังจะขายต่อไปก็นี่ครับมาเลเซียนะครับ แต่ว่า ยังขายไม่ได้นะ เพราะติดที่บอร์ดบริหารยังไม่ให้ขายนะครับ อาจจะต้องรอสิ้นสุดฤดูกาลนี้หรือว่าฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนนักเตะที่ผมปล่อยยืมไปก็ยังไม่ดึงกลับมานะ แต่ว่านักเตะตัวยืมของผมเนี่ยที่ผมเคยยืมมาผมปล่อยทิ้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นนักเตะที่ยืมมาก็จริง แต่ว่า ไม่เหมาะนะครับกับทีมผม นี่นะครับ มาเชลเซวิเซอร์นี่เคมีไม่เหมาะสมกับทีมผมก็เลยปล่อยคืนไปเลยนะ นี่ วูเบคฮอร์นี่ผมก็ปล่อยคืนให้กับต้นสังกัดนะครับ เคมีไม่เหมาะสมเหมือนกันก็เลยไม่ได้มาใช้นะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะสำหรับทีมผมณตอนนี้นะครับ ดึงมาแค่2คนนะครับ ตัวฟรีด้วยเพราะผมไม่อยากใช้เงินเยอะเท่าไหร่เพราะว่า ตอนนี้รายจ่ายทีมมันไม่ค่อยดีนะครับนี่ รายจ่ายตอนนี้ก็ รายได้อยู่ที่199นะครับรายจ่ายที่183แต่เดี๋ยวต้องรอนักเตะ2คนที่ผมเพิ่งขายไปก็ดูซิว่าจะไปช่วงตลาดเปิดรอบ2ก็จะได้เงินเยอะขึ้นมานะครับทางด้าน แม็กควายแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ และตอนนี้ก็ใช้แบบนี้นะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆนะที่ฟอร์มการเล่นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ยิงเยอะสุดก็จะเป็นเลดฟอร์ดแอนโทนีนะครับบูโน่คริสเตนอิลิกเซน วันเดอร์เบกนะครับอัลโทนี่มาซิยาลนะครับ คาเซมิโร่นะ ซานโชนะครับ top assist นะก็จะเป็นทางด้านมาคาเลฟอร์ด7นะครับอิลิกเซน4นะครับแล้วก็ซานโช4นะครับประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนทางด้านเดวิด DKR ของผมนี่ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าดูจากสถิติแต่ว่าบางนัดไหนรั่วก็รั่วเลยนะ <laughs> จะหายไปเลยนะ ก็13นัดเก็บ clean sheet ได้6ครั้งนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับดาโลนี่ก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับแบ็คขวา 8.93 นะครับค่าเฉลี่ยถือว่าสูงนะ เลซันโดมาร์ติเนสครับ 8.87 นะครับ ราฟาเอลวารานครับ 8.71 นะครับ ลุคชอครับ 9.0 เลยนะ จะสังเกตได้ว่ากองหลัง 4 คนผมนี่ค่าเฉลี่ยนี่ 8 กว่าหมดทั้งหมดเลยนะครับ DMC ครับคาเซมิโร่ได้ 9.27 นะครับ ถือว่าสูงมากๆเลยนะ เกือบ 10 เลยครับ เกือบถึงครึ่งเลยนะ เกือบถึง 9.5 นะครับ MC 2 คนครับ ได้ 8.57 ครับคริสเซน อีริกเซน ตามด้วยแดนนี่วันเดอร์เบกครับ 8.43 ส่วนทางด้านขอไปครับ <laughs> ส่วนทางด้านตำแหน่ง AMC นะครับ 2 คน ซานโชนี่เพิ่งมาลง ประมาณช่วงหลังๆนิดนึงนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตำแหน่งนี้เป็นของทางด้านบูโน่เฟอร์นันเดสนะ แต่ว่าผม drop เข้าไปเพราะว่า ฟอร์มการเล่นเขาไม่ค่อยดีกับตำแหน่งที่ผมต้องการให้ใช้เป็นพวก AMC สไตล์ support นะครับ ก็ซานโชลงไปนะครับ 12 นัดตัวจริงสำรอง 2 ได้ 8.57 นะครับ ยิงไป1 assist ไป 4 ถือว่าสูงนะครับ ต่อมาครับซูเปอร์มาคัสเอสฟอร์ดนะครับ ก็ 17 นัดนะฮะขออภัยยิงไป 11 ประตูนะครับ 7 assist ค่าเฉลี่ยถือว่าสูงนะครับสำหรับสไตล์ตัวรุก support ก็คือ 9.15 ลงไป 13 นัดนะครับ ต่อมาครับแอนโทนีนะครับ ลงไป 15 นัด ยิง 15 ประตูนะ แล้วก็ได้ทั้งหมด 8.60 ก็บางนัด อย่างนัดที่เสมอกับลิเวอร์พูลนี่แอนโทนีเล่นไม่ดีนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวออกไป ถือว่านั้นได้แค่ 6 นัดที่เหลือก็กลับมาฟอร์มดีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทีมผม ก็จะเน้นนักเตะที่เคมี perfect นะฮะ แล้วก็เคมีปานกลางกับทีม เพื่อให้เคมีของทีมเนี่ยเวลามารวมตัวแล้วสูงที่สุด ตอนนี้ผมทำได้ 97 นะครับ นี่นะ นัดต่อไปก็จะพบกับทางด้าน ทีม จาก น่าจะเป็นเซอร์เบียเลย จำไม่ผิดนะ น่าจะเซอร์เบียหรือเปล่าทีมดาวแดงนะครับ ก็จะเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ผมลองเตะให้ดูสักนัดนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้เพราะว่ามาบอกแผนการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดูซิว่า นัดที่ผมจะเล่นให้ดูเป็นยังไงบ้างบางทีอาจจะเขินนะ พอมาเตะจริงๆเอาฟอร์มไม่ดีเหมือนตอนที่ผมเล่นผ่านมาพอทำคลิปฟอร์มไม่ดี แต่ว่าพอหลังจากที่ไม่ทำคลิปนี่ฟอร์มดีๆนะครับโอเคเดี๋ยวดูการแข่งขันกันครับ ซึ่งนัดนี้ผมก็จะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามให้หมดเลยนะครับ แต่ว่าก็มีนักเตะบางคนที่ไม่ฟิตเต็มร้อยก็อย่างเช่นทางด้านวันเดอร์เบกนะครับ ลุคชอนี่ยังพอได้อยู่นะแต่ไม่ถึงร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนทางด้านวันเดอร์เบกเนี่ย ถ้าฟิตไม่ถึงเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนช่วงประมาณครึ่งหลังนะแล้วก็ให้ทางด้านเฟสลงไปแทนนะครับ โอเค ผมก็จะใช้สไตล์การเล่นที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ General แบบนี้นะ Attack แบบนี้นะครับ แล้วก็ Defense แบบนี้นะ ดูซิว่านัดนี้ ที่ผมจะลงคลิปให้ดูนะผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าผลการแข่งขันนัดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนไม่ทำคลิปนี่ผลงานดีมากเลยนะ ไม่รู้ว่านัดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ พอมาทำคลิปจริงๆ ก็ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเล่นเกมก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ทุกคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับเกมนี้นะ แล้วก็ฝากติดตามทุกคลิป ทุกคอนเทนต์ที่ผมทำด้วยนะครับ ดูซิว่านัดนี้ผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับนัดที่ 4 รอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็ครองบอลครองเกมเหนือกว่าชัดเจนครับ วานเดเบกครับ มาทางขวาเลี้ยงมาเอง วานเดเบกนี่ในเกมถ้าจับเขาเลยดีก็ฟอร์มดีนะซานโชลุยมาครับจังหวะนี้ support ซัด ไม่ตรงครับจังหวะนี้ แล้วก็ปัญหาอย่างที่ผมเจออยู่ยังแก้ไม่ได้ยังแก้ได้แต่หายไม่ขาดก็คือ เมื่อมีโอกาสยิงแล้วเนี่ยบางทีบางจังหวะบางครั้งเนี่ยใช้โอกาสเปลืองนะ ก็ต้องคอยดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ นักเตะบางคนนี่ฟอร์มมาเปี้ยงป้าง ตอนฤดูกาล2นะฤดูกาลแรกฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ซานโชมาทางซ้ายครับจังหวะนี้ลุยมาเองเลยครับมีเรดฟอร์ดอยู่ตรงกลาง เลี้ยงบอลอยู่หลบมาได้ครับให้กับเรดฟอร์ด หลบหนึ่งคนซัดเรียบร้อยครับมาคัดเรดฟอร์ด 1-0 ครับแมนยูขึ้นนำแล้วครับนาทีที่15ครับจากมาคัดเรดฟอร์ด เล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดนี่เป็นสีส้มนะครับแต่พอผลงานที่ออกมาแล้วในสวนทาง กับตำแหน่งที่เขาถนัดเลยนะถือว่าเล่นดีมากๆครับก็ไม่ได้หมายความว่านักเตะจะเล่นดีกับตำแหน่งที่เขาถนัดทุกคนนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ฟอร์มการเล่นของนักเตะเองแล้วก็องค์ประกอบต่างๆเพื่อร่วมทีมแล้วก็แผนการเล่นด้วยนะครับ ก็น่าจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับ 1-0 แมนยูครับขึ้นนำอยู่ครับ 1-0 สถิติในครึ่งแรกนะครับจะเห็นได้ว่าทุกคนเล่นดีหมดเลยนะยกเว้นทางด้านลุคชอนะครับได้แค่ 7.7 นะครับ แล้วก็เลซันโดมาร์ติเนสนะฮะ สถิติในครึ่งแรกครับครองบอล 72% นะโอกาสยิง 14 ครั้งตรงกรอบ 5 นะครับติดบล็อกไป 1 ได้ 1 ประตูนะครับ ส่วนทีมเยือนครองบอล 28% นะครับโอกาสยิง 1 ครั้งตรงกรอบ 1 ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับเนี่ยวานเดอร์เบก มันฟิตไม่ถึงนะผมก็จะเอาเฟสลงมาแทนนะครับนี่คนเดียวพอเนาะ ส่วนทางด้าน ตำแหน่งของชอเนี่ยผมจะลองขยับเอาดาโลไปแทนนะครับ แล้วก็วาบิซาก้า มาทางขวาแทนชอนะเพราะว่าดาโลเล่นด้านซ้ายทางขวานะครับ โอเคส่วนตำแหน่งอื่นยังเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมาปรับ ให้เป็นแบบนี้นะครับเป็นมิกแล้วก็โจมตีด้านข้างทั้งสองข้างดูซิว่า โอกาสในครึ่งหลังเนี่ย จะมีมากขึ้นกว่าครึ่งแรกแล้วก็คมกว่าหรือเปล่านะครับ 14-5 นะครับติดบล็อกไป 1 ดูซิว่าครึ่งหลังผลงานจะเป็นยังไงบ้างครับ กลายเป็นทีมเยือนมีโอกาสยิงก่อนนะครับ จังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ เป็นอันตรายครับสำหรับทีมเยือนดราโกวิช เป็นฟรีคิกครับซานโช โยนมาจังหวะนี้ครับ ถึงอิเล็กเซนเก็บบอลได้ซัดเอ้า มันเป็นอิเล็กเซนยิงนะแต่เขาให้เครดิตซานโชครับอันนี้ก็ bug แน่นอนครับผมว่าแก้ไงก็ไม่หายนะ <laughs> ผมเห็นหลายครั้งแล้ว <laughs> อิเล็กเซนยิงครับแต่ให้เครดิตซานโชทำประตูครับคนเปิดบอล โอกาสยิงเป็น 17-7 แล้วครับตอนนี้อิเล็กเซนเก็บบอลได้ครับ เสียใจครับอิเล็กเซนผมยิงแท้ๆครับให้ซานโช <laughs> เรดฟอร์ดครับลุยมาเองจังหวะนี้ซัด ตรงตัวครับ เนี่ยจังหวะนี้ถ้ามีโอกาสครับเจอทีมใหญ่ต้องระวังให้ดีครับหลุดไปยิงตรงตัวนี่ ถือว่าในครึ่งหลังโอกาสยิงก็มีพอสมควรครับแต่ก็ไม่ได้เยอะ มากมายเท่ากับครึ่งแรกครับแต่ก็ตรงกรอบนี่มีมากขึ้นอย่างรวดเร็ว วารานครับเก็บบอลได้ ให้กับมาร์ติเนส อีกครั้งหนึ่งโยนมาครับลูก signature แอนโทนีมงชงให้เรดฟอร์ดซัด ตรงตัวอีกแล้วครับโอ้โห แค่มีโอกาสทำเพิ่มไปได้ครับเรดฟอร์ด ทีมเยือนครองบอลได้บ้างครับจังหวะนี้โดนสกัดแน่นอนครับผมว่าแล้ว <laughs> ซานโชลุยมาเองครับจังหวะนี้โต้กลับแล้วครับ counter pressing ให้กับเรดฟอร์ด ส่งให้แอนโทนีไหมไม่ส่งครับมาคนเดียวยิง เรียบร้อยครับ 3-0 เนี่ยก็จะได้ครับ ใช้โอกาสเปลืองกันครับเรดฟอร์ดนี่ถ้าไม่เปลืองนะน่าจะได้ประมาณ3ลูกแล้วก็แฮตทริกไปแล้วครับ ก็ถือว่าครึ่งหลังนี่ทีมเยือนมีโอกาสยิงเพิ่มแค่2ครั้งครับแล้วก็ยังไม่ตรงกรอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนิดนึงครับเอาทางด้าน คาเซมิโร่ออกครับแล้วก็เอาทางด้านลาตาโรมาร์ติเนสมายืนมา DMC แทนนะแล้วก็เอาทางด้านลินเดเลิฟครับลงมาแทนคาเซมิโร่ เอาใครอีกคนดีเป็นทางด้าน บูโน่แล้วกันนะครับเฟอร์นันเดส แทนทางด้านอีริกเซน บูโน่เล่นได้ทั้ง MC แล้วก็ AMC นะครับ ตรงกรอบ 15 ครั้งได้แค่ 3 ประตูก็ถือว่าใช้โอกาสเปลืองมากๆครับแมนยูผมนี่ แล้วก็จบเกมครับแมนยูเปิดบ้านเอาชนะไปครับ 3-0 ครับ เข้ารอบแน่นอนครับเล่นแบบนี้ นี่ครับก็คือผลงานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผมที่ใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า มีความคืบหน้ายังไงกับแผนการเล่นมีการเปลี่ยนแปลงไหม หรือว่าพอผ่านไปครึ่งฤดูกาลแล้วผลงานยังดีเหมือนเดิมไหมนะครับ หรือว่า drop ลงไป ผมใช้แผนอะไรอยู่เพื่อแก้เกมนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ทราบนะ อันนี้ก็คือผลงานคร่าวๆนะตอนนี้ ที่เล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะก็ขอเป็นแนวทางหนึ่งครับสำหรับใครที่เล่นแมนยูอยู่ แล้วไม่รู้จะเล่นแผนอะไรหรือว่าใช้แผนอื่นๆแล้วเนี่ยผลงานไม่ดีก็ลองใช้แผนแบบผมก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ